อีกด้านหนึ่งขณะนี้หลาย ๆ พื้นที่จริง ๆ ต้องเข้าสู่ช่วงมรสุมแล้วนะคะ แต่ว่ากลับพบว่ากำลังเผชิญคลื่นความร้อนอย่างหนัก และก็มีหลาย ๆ พื้นที่อุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นผลจากปรากฏการณ์ภัยแล้งหรือเอลนีโญค่ะ ทั้งหมดนี้มีความหมายอย่างไรและมีสาเหตุมาจากอะไรช่วงนี้คุณนริศราคินิมานมีวิเคราะห์เรื่องนี้ค่ะ ดูแล้วต้องเตรียมตัวรับมือกับเรื่องอากาศร้อนอย่างหนักทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ถามคุณณัฐาก่อนนะคะว่าในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาคุณณัฐารู้สึกร้อนขนาดไหนคะ
ร้อนค่ะรู้สึกว่าระอุมากๆเลยนะคะ ขนาดทำงานอยู่ในห้องแอร์ยังรู้สึกร้อนมากเลยนะคะ
นั้นถามต่อค่ะว่าพร้อมที่จะรับมือกับอากาศที่ร้อนกว่าปีนี้หรือเปล่า
น่าจะต้องเตรียมทำใจใช่ไหมคะเพื่อรับมือปัญหาที่อาจจะหนักกว่าเดิม
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่ามีสมมุติฐานจากนักวิทยาศาสตร์ล่าสุดนะคะว่าเรากำลังจะเผชิญกับความร้อนในปีหน้าร้อนแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนค่ะ สมมุติฐานนี้นะคะเกิดขึ้นจากนักวิทยาศาสตร์ค่ะ โดยระบุว่าในปีหน้านะคะ โลกกำลังเผชิญกับปรากฏการณ์เอลนีโญที่กำลังเริ่มเกิดขึ้นในปีนี้ค่ะ
Warmer than average. Usually El Nino, it's just
ข้อมูลนี้นะคะถูก เปิดเผย
you're thinking about the Pacific Ocean,
โดยองค์การบริหารมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา
in India.
หรือว่า NOAA ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าปรากฏการณ์เอลนีโญนั้นอาจทำให้ปี 2024 กลายเป็นปีที่โลกร้อนที่สุดเท่าที่เคยมีมา ครั้งสุดท้ายที่ปรากฏการณ์เอลนีโญรุนแรงขึ้นอย่างเต็มรูปแบบนะคะ ก็คือในปี 2559 นักอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าปรากฏการณ์เอลนีโญนั้นประกอบกับสภาวะอุณหภูมิสูงขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จะทำให้โลกต้องต่อสู้กับอุณหภูมิที่สูงเป็นประวัติการณ์อาจทำให้โลกมีอุณหภูมิสูงเกินค่าเฉลี่ย 1.5 องศาเซลเซียสค่ะ เอลนีโญในปีนี้อาจนำไปสู่ความสูญเสียทางเศรษฐกิจทั่วโลกถึง 3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ จากผลการศึกษาที่ตีพิมพ์ในวารสาร Science สภาพอากาศที่รุนแรง ทำลายผลผลิตทางการเกษตร การผลิต และช่วยแพร่กระจายโรค คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะคะ คือกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเกษตรกร และก็กลุ่มแรงงานค่ะ ปรากฏการณ์เอลนีโญนะคะ เกิดจากกระแสลมที่มีกำลังอ่อนและเปลี่ยนทิศทางพัดจากด้านตะวันออกของมหาสมุทรแปซิฟิก ไปทางด้านตะวันตก ซึ่งการเปลี่ยนทิศทางลมทำให้กระแสน้ำอุ่นไหลไปยังทวีปอเมริกาใต้แทน และทำให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น รวมถึงออสเตรเลียขาดแคลนฝน เกิดความแห้งแล้ง ขณะที่ชายฝั่งของทวีปอเมริกาใต้จะกลับกันคือจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะ จากการเตือนภัยของเอลนีโญนะคะ โดยเฉพาะภัยแล้งที่เกิดขึ้นทำให้ล่าสุดมาเลเซียนั้น คณะกรรมการน้ำแห่งชาติได้จัดตั้งวอร์รูมเพื่อกำกับติดตามดูแลการใช้น้ำ โดยเฉพาะน้ำประปาในแหลมมาลายู และดินแดนสหพันธรัฐลาบวน ในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์เอลนีโญที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนต่อเนื่องตุลาคมนี้ค่ะ มาดูสถานการณ์น้ำในเขื่อนที่ประเทศไทยกันบ้างนะคะวันนี้รวบรวม 4 เขื่อนหลักสำคัญของลุ่มเจ้าพระยาซึ่งเป็นจุดที่มีผลต่อพื้นที่การเกษตรมากที่สุดของประเทศไทยนะคะ4เขื่อนหลักก็คือเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนแล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะจะเห็นว่าระดับน้ำใช้การได้ต่ำกว่า 50% นะคะโดยเฉพาะเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะแม้ว่าทางผู้รับผิดชอบจะระบุว่าระดับน้ำของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โดยเฉพาะน้ำใช้การนั้นจะเท่ากับปีที่แล้วในช่วงเวลานี้นะคะแต่นักวิชาการก็ระบุว่าในปีนี้จะเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญที่จะทำให้ฝนนั้นน้อยกว่าค่าเฉลี่ยและเกิดภัยแล้งขึ้นทำให้มีข้อกังวลค่ะแล้วก็ล่าสุดนั้นก็ยังไม่เห็นแผนการรองรับจากรัฐบาลค่ะ
ประเทศไทยเรายังไม่มีแผนที่ชัดเจนตรงนี้เลย แม้กระทั่งแผนรับมือกับท่วมและแล้ง ซึ่งคอมเมนต์ของปีที่แล้วคือบอกว่าอยากจะให้แผนท่วมแผนแล้งเนี่ยมันสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ปีนี้ก็ยังไม่ชัด คืออาจจะบอกว่าให้สสน.หรือให้บางหน่วยงานเนี่ยชี้เป้าพื้นที่ที่ว่าน่าจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ได้ชัดถึงขั้นที่ว่าเอาไป implement แล้วมันจะแบบลดผลกระทบได้จริงๆอะ แล้วแม้กระทั่งในเรื่องของน้ำทะเลขึ้นสูงอะเราแทบไม่ได้แตะเลยด้วยซ้ำแล้วเราจะรอให้สถานการณ์บีบคั้นจนถึงวันที่เราต้องหนีตาย หรือยังไงมันก็ไม่ทันแล้ว
การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศการรับมือนะคะไม่ใช่แค่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่งเท่านั้นค่ะแต่องค์การสหประชาชาติระบุว่าเป็นหน้าที่ของผู้ออกนโยบายนะคะหรือว่า policy maker ที่จะเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดการรับมือกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ผลมากที่สุดค่ะก่อนหน้านี้ดิฉันมีโอกาสได้เดินทางไปที่ประเทศมาลดีฟค่ะไปดูตัวอย่างรัฐบาลที่ออกนโยบายรับมือกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นค่ะใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะจากมาเลเมืองหลวงของมาลดีฟมาที่วิลิงกิลีหนึ่งในเกาะที่รัฐบาลของมาลดีฟพยายามที่จะอนุรักษ์แล้วก็รักษาธรรมชาติไว้ให้ได้มากที่สุดค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่านโยบายที่รัฐบาลมาลดีฟนั้นออกแล้วก็ใช้บังคับในเกาะนี้มีอะไรกันบ้างไปดูพร้อมกันค่ะ คนที่นี่ส่วนใหญ่เขาใช้บริการรถโดยสารสาธารณะที่มีอยู่2แบบด้วยกันนะคะทั้งแบบซาฟารีสำหรับระยะใกล้หรือแบบรถบัสขนาดกลางหรือที่เมืองไทยเรียกกันว่ารถเมล์บริการเป็นช่วงเวลาแบ่งตามเส้นทางรอบเกาะค่ะ ซึ่งรถเมล์อย่างที่เห็นนะคะไม่ใช่รถบริการทั่วไปแต่ทั้งสองแบบนั้นเป็นระบบไฟฟ้า พอเห็นแบบนี้เลยทดลองใช้บริการดู
Hi, how much is this? Five.
5 รูเฟียหรือว่าคิดเป็นเงินไทย 11 บาทเดินทางได้ตลอดสายรอบเกาะ นั่งรถรอบเกาะสักพักก็เดินสำรวจวิถีชีวิตพบว่าไม่ใช่แค่รถโดยสารสาธารณะที่เป็นรถไฟฟ้าเท่านั้นนะคะรถมอเตอร์ไซค์ที่คนที่นี่ส่วนใหญ่ใช้กันทุกคันก็เป็นระบบไฟฟ้าไม่มีคันไหนที่ใช้น้ำมันเลย คุยหลังไมค์กับชาวบ้านบอกเขาว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลต้องการให้เกาะแห่งนี้ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งในสาเหตุของก๊าซเรือนกระจก ส่วนสาเหตุที่นั่งเรือมาที่วิลิงกิลีนะคะเพราะว่ามาตามหาคนคนนี้ค่ะ เธอคนนี้คือนักกิจกรรมหรือว่า activist มาลดีเวียนที่พยายามออกมาเคลื่อนไหวและดึงให้ผู้คนบนเกาะนักท่องเที่ยวหันมาสนใจกับปัญหาโลกรวนโดยเฉพาะทะเลบ้านเกิดของเธอที่สวยติดอันดับโลกกำลังจะเปลี่ยนไป จุดเริ่มต้นคือการให้เด็กในพื้นที่นั้นได้รู้จักโลกใต้ทะเลสร้างองค์ความรู้ที่ถูกต้อง
I have a belief that only when you fall in love with something, you will put the effort to protect it. So what we are doing is we take children, we show them the reef, we show a good coral, we show them a bad coral, we show what happens when you stand on the coral, and we also show that when there is a damage, actually the barrier is gone, and the wave that's coming in, it's not stopped anymore because the reef is damaged, and it will straight away go to the island, which will in the end wash away the island. So we try to keep it simple and educate the children in a simple way. It's not rocket science that we children should understand that there is an island, there is a reef, and the reef is the thing that's protecting the island.
วิลิงกิลีคือพื้นที่เริ่มต้นของรัฐบาลมาลดีฟในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยใช้วิธีออกนโยบายให้ปฏิบัติค่ะ พอรัฐบาลมาลดีฟนั้นต้องการบรรลุเป้าหมายการปล่อยมลพิษสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2573 โดยรัฐบาลพบว่าภาคของการขนส่งในประเทศนั้นปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากเป็นอันดับ 2 ถึง 25% ซึ่งก๊าซเรือนกระจกทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือที่เรียกว่าโลกรวนปัญหาที่มาลดีฟกำลังเผชิญอย่างหนักหน่วง ทั้งระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นจนต้องสร้างกำแพงล้อมรอบเมืองหลวง จากปัญหากัดเซาะชายฝั่ง ปัญหาเมืองจมน้ำ รวมไปถึงอุณหภูมิที่สูงขึ้น โดยเฉพาะปรากฏการณ์ฮีทเวฟที่ในปีนี้อุณหภูมิสูงทำลายสถิติ
For the Maldives, climate change is an existential threat. Our countries are rapidly eroding. Our country's water resources have been contaminated. Our islands are getting flooded more than ever before. For us to be able to live well in this country, we have to be able to address the issue of climate change urgently, and we have 79 months to do it to make sure that global temperatures are within 1.5 degrees Celsius. We are doing what we can. We are building coastal protection in our islands. We're building desalination plants to provide fresh water to our people. We're also building flood mitigation measures in our islands, but we're also focusing on protecting our natural resources in the Maldives.
ไม่เพียงแค่การออกนโยบายและบังคับใช้ แต่ในขณะนี้มาลดีฟพยายามหาทางปรับตัวให้รับกับผลกระทบน้อยที่สุด เช่นการสร้างเกาะขึ้นมาใหม่ หรือการสร้างเมืองลอยน้ำ หรือให้เอกชนเข้ามาลงทุนในภาคการท่องเที่ยว รายได้หลักของประเทศ โดยต้องมีแผนการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติที่ได้รับผลกระทบจากอุณหภูมิของน้ำทะเลที่สูงขึ้นด้วย นริศรา คินิมาน Thai PBS รายงาน ได้เห็นนโยบายแล้วก็การลงมือทำของรัฐบาลของต่างประเทศนะคะสำหรับประเทศไทยค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ประกาศในเวที COP26 ซึ่งเป็นการประชุมของผู้นำเพื่อหาทางรับมือกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไว้ว่าจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์คือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนั้นจะต้องเท่าหรือว่าสมดุลกับการดูดซับก๊าซเรือนกระจกจากชั้นบรรยากาศในอีกประมาณ 42 ปีข้างหน้าหรือว่าปี 2065 ค่ะแต่ว่านักวิทยาศาสตร์รวมถึงนักสิ่งแวดล้อมของไทยก็บอกว่านโยบายของไทยนั้นยังคงเป็นนามธรรมแล้วก็ยังไม่เห็นรูปแบบที่จะเข้าไปถึงนโยบายนั้นได้จริงๆค่ะ
ก็เป็นเรื่องท้าทายนะคะที่ต้องผลักดันนโยบายให้เป็นรูปธรรมให้ได้ค่ะ
ใช่ค่ะเราต้องเห็นภาพหลังจากนี้นะคะว่าแนวทางของรัฐบาลนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ
ขอบคุณคุณนริศรามากค่ะ